บริษัทปตท.จำกัดมหาชนมีจุดยืนที่มุ่งมั่นในการเร่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ขณะเดียวกัน การสำรวจชุมชนใกล้แนวท่อส่งก๊าซธรรมชาติของปตท.พบว่า สถานศึกษาขนาดเล็กจำนวนมากยังคงมีความต้องการปรับปรุงพัฒนาความปลอดภัยและลดรายจ่ายด้านพลังงาน อย่างที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนวัดคลองตาคล้ายจังหวัดนนทบุรี
ครับก็โรงเรียนเราก็มีไฟนะครับแต่ว่ามันยังเป็นหลอดรุ่นเก่านะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสว่างเนี่ยครับในห้องเรียนก็ส่งผลให้ ไม่ค่อยสว่างมากนะครับเด็กๆเวลาเรียนก็ มีผลกับสายตานะครับในการเรียนการสอนค่าใช้จ่ายก็ หลอดรุ่นเก่าก็ทราบอยู่แล้วว่ากินไฟนะครับก็ค่าไฟเดือนนึงเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยแทบจะ1 ใน 3ของงบประมาณที่ได้รับของโรงเรียนเลยนะครับ
ป2ครับ ขอหลอดไฟเพิ่ม2กล่องครับ
นำมาสู่แนวคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์ส่องสว่างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ผ่านโครงการปรับปรุงห้องเรียนประหยัดพลังงานซึ่งเป็นหนึ่งใน3โครงการต้นแบบที่ถูกคัดเลือกจากการประกวดโครงการจิตอาสา DIY ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ปตท.จัดขึ้นเพื่อเชิญชวนพนักงานกลุ่มปตท.รวมส่งไอเดียออกแบบกิจกรรมจิตอาสาในแบบที่พนักงานชื่นชอบและเกิดประโยชน์ต่อสังคมได้จริง เป็นการพัฒนาเพื่อส่วนรวมและสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม
เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือเราตั้งเป้าว่าสถาบันการศึกษาที่เราเข้ามาทำกิจกรรมเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราได้พิจารณากับตัวอุปกรณ์ที่เราได้ทำการคัดเลือกมาเพื่อทำกิจกรรมนะครับมันก็เป็นส่วนช่วยทั้งตัวสถาบันการศึกษาเองแล้วก็มีส่วนช่วยในการลดภาระค่าใช้จ่ายของทางรัฐบาลหรือว่าเป็นงบประมาณของประเทศนะครับซึ่งในแต่ละโรงเรียนเนี่ยเข้าใจว่าทุกโรงเรียนก็จะต้องขอเงินสนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าค่าประปาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับพลังงานนะครับซึ่งเราก็มองว่า มันมีส่วนช่วยในทั้งทางตรงและทางอ้อมแน่ๆครับ
ขอขอบคุณนะคะทางปตท.นะคะที่ได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ได้นึกถึงเยาวชนไทย ซึ่งจะเป็นอนาคตของประเทศในต่อไปนะคะ แล้วก็มาเขาเรียกว่าเกาถูกจุดคันนะคะ ในเรื่องของประหยัดไฟประหยัดพลังงาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของ สายตาของเด็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปตท.จะยังคงเร่งสร้างความตระหนักรู้และให้ความสำคัญกับความยั่งยืนด้านพลังงาน ตลอดจนเร่งขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero Emission ซึ่งเป็นจุดยืนที่กลุ่มปตท.เชื่อเหลือเกินว่า จะช่วยสร้างความสดใสให้กับสังคมไทยและโลกใบนี้ ไปอีกนานแสนนาน